สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ช่องคลิปเรียวของผมนะครับ วันนี้มาเก็บข้อมูล ความต้านทานของมัดไฟ รถโซนิกนะครับ ให้วัดเทียบกาวนะครับ เทียบกาวแล้วก็จะมีเส้นสีเหลือง สีเหลืองที่ไปไฟหน้า แล้วก็เส้นสีขาวที่ เข้าแผ่นชาร์จแล้วก็ ชาร์จออกมาเป็น ไฟกระแสตรงเข้าแบตนะครับ สีเหลืองก็เข้าเหมือนกันนะครับเข้าทั้งสองเส้นแหละ ถ้าไม่เข้าจะทำให้ไฟหน้าขาดนะมันคุมกระแสไม่ได้ ตัวนี้ ค่า ศูนย์จุดเจ็ด โอห์ม สีเหลือง ตัวนี้ขดไฟหน้า เดี๋ยวเราไปดูขดไฟชาร์จสีขาว ขดไฟชาร์จสีขาวอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า โอห์ม เดี๋ยวจะเทียบค่ามาตรฐานโรงงานให้ดูนะครับ